ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ตัวนี้ดอกดูสวยดีนะ ดอกดกสวยดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะโครงสร้างไม้นะครับผม เป็นไม้ชั้นเดียวฮอลแลนด์นะครับผมเผื่อชอบนะ อันนี้กระถางไม่รู้กี่นิ้วนะก็ดูนิ้วมือผมก็แล้วกัน ดำปีเลย <laughs> คนทำงานนะครับผมเลิกงานมาก็มาถ่ายชวนชมมารีวิวชวนชมนะ ออกชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับผมจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับผมก็ กราบขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะครับผม นี่แหละนะฮอลแลนด์ เอาไปประดับร้านได้นะประดับบ้านได้ประดับสวนได้นะครับผมเผื่อชอบไม้ตัวนี้นะครับผม ให้ดอกที่ดกนะ ดกนี่ดอกเยอะนะแต่ก่อนเราก็ลวกไปเรื่อยนั่นแหละนะ เลี้ยงง่ายไม้แบบนี้ ง่ายๆเลย ให้น้ำให้อะไรปกติไปเรื่อยๆก็ออกดอกให้เราได้ดูทั้งปีเลยฮอลแลนด์จะออกดอกได้ทั้งปีนะครับผมไม้แบบนี้ อันนั้นจระเข้นั่นน่ะ แมนบอ <laughs> นั่นวัว วัวไข่ไม่รู้มาหลายตัวนะ นั่นคือโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เยี่ยมชมตอนนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมเผื่อท่านชอบอยากไปเลี้ยงก็โอเคได้นะประดับสวนประดับบ้านประดับร้านได้หมดนะ ดูมีเสน่ห์ในตัวเองของเขา ก็ขอบคุณด้วยที่เยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ